ดังนั้นการขอยื่นสืบพยานลับหลังเนี่ยก็เป็นเรื่องในอนาคตแต่ผมได้รับการยืนยันจากท่านทักษิณนะครับ ท่านพร้อมที่จะมาฟังการพิจารณาทุกนัด เพื่อพิสูจน์ความผิดของความบริสุทธิ์ของท่านนะครับแล้วท่านก็ประสงค์ที่อยากจะถามความเองด้วยนะฮะอันนี้อันนี้คือเรื่องที่ที่ท่านได้พูดกับผม
คือแสดงว่ามั่นใจว่าเรื่องของพยานหลักฐานต่างๆในการเป็นข้อต่อสู้เนี่ยมั่นใจว่าเราจะแบบ รอดในเรื่องนี้
ตั้งแต่ต้นแล้วครับ ตั้งแต่ต้นแล้วที่เรามีความมั่นใจว่าเราไม่มีเจตนาที่จะกล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์พยานหลักฐานวันนี้ก็มีการสอบคำให้การของจำเลยนะครับก็คือท่านทักษิณชินวัตรเนี่ย ท่านก็ให้การปฏิเสธนะครับพร้อมกับนำเสนอพยานหลักฐานซึ่งประกอบด้วยพยาน เอ่อเป็นพยานฝ่ายเป็นพยานบุคคลฝ่ายจำเลยเนี่ยสิบสี่ปากนะครับ แล้วก็มีพยานเอกสารอื่นๆซึ่งเราก็จะขอนำเสนอในชั้นพิจารณานะครับ ส่วนฝ่ายโจทก์เนี่ยจะมีพยานทั้งสิ้นสิบปาก นะครับสิบปากก็เป็นพยานที่ มีการสอบสวนไปแล้ว ส่วนพยานที่มีการสอบเพิ่มเติมเนี่ยฝ่ายโจทก์ไม่อ้างนะครับก็เป็นสิทธิ์ของโจทก์ตอนนี้เรามีหน้าที่ในการมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราและต่อสู้คดีเนี่ยต้องทำให้เต็มที่ครับการสืบพยานนะครับจะเริ่มต้นในวันที่หนึ่ง สองและสามกรกฎาคมนี่คือสืบพยานฝ่ายโจทก์นะครับหนึ่ง สอง สาม กรกฎาคมครับหนึ่ง สอง สามกรกฎาคมปีหกแปด นะครับหกแปดแล้วส่วนส่วนจำเลย จะสืบพยานในวันที่สิบห้า สิบหก ยี่สิบสองและยี่สิบสามกรกฎาคมปีหกแปดเช่นกัน นะครับ เมื่อสืบพยานทั้งหมดเจ็ดนัดนี้นะครับก็จะต้องมีการทำคำพิพากษาของศาลซึ่งก็จะเป็นกระบวนการต่อไปนะครับ